วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยในรุ่นน้ำหนัก 120 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงเพชรมหาชนส.เจริญวุฒิอายุ 18 ปีจากจังหวัดพังงา กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือ เหล็กเพชรสดบินหลายิม อายุ 19 ปีจากจังหวัดพัทลุง วันนี้ภาคใต้เจอกันนะครับ บ้านที่เมืองน้องเลยระหว่างพังงากับพัทลุงนะครับ เพชรมหาชนนี้สูง 169 เซนติเมตรชกมา 20 ครั้งชนะ 17 แพ้ 3 ไม่มีเสมอนะครับ ส่วนเหล็กเพชรนี้สูง 165 เซนติเมตรชกมา 36 ครั้งชนะ 24 แพ้ 12 ไม่มีเสมอนะครับ มวยคู่นี้ก็เป็นไฟล้างตานะครับ ไฟแรกเพชรมหาชนชนะมานะครับ มาว่าวันนี้เหล็กเพชรจะล้างตาได้หรือเปล่านะครับ มาดูยกที่หนึ่งกันได้เลยนะครับ เพชรมหาชนเรียกสั้นๆว่ามหาชนดีกว่านะครับ สั้นดีฝ่ายแดงนะครับ ยังดูท่าทีกันอยู่ เคยใช้งานกันมาแล้วนะครับเตะไปก่อนเลยมหาชนเหล็กเพชรก็เตะไปยังทักทายกันเบาๆอยู่นะครับเจาะยางไปเบาๆอยู่นะครับ ทีไปมหาชน เตะคืนเหมือนกันเหล็กเพชรมาดูว่าเหล็กเพชรจะมาแก้ด้วยวิธีไหนนะครับเตะไปเหมือนกันฝ่ายแรกโดนศอกนะครับ มาวันนี้จะโดนอะไรนะครับ จะแก้มวยยังไงนะครับเหล็กเพชรนะมหาชนก็เตะไปยังเจาะยางกันไปเรื่อยนะครับเจาะยางขึ้นมาเหมือนกันเริ่มทักทายอย่างแล้วเจาะยางวืดไปมหาชนเหล็กเพชรก็เจาะขึ้นเหมือนกันเต้นฐานล่างกันอยู่นะครับยังหาวิธีเอาเหล็กเพชรมหาชนเตะเจาะยางไปยังดูเชิงกันอยู่เอาเตะเจาะยางขึ้นเหมือนกันเล่นฐานล่างกันอยู่นะครับมหาชนยึกอยู่ต่างคนต่างยึกอยู่นะครับเหล็กเพชรเตะไปมหาชนก็เตะขึ้นเหมือนกันต่างคนต่างเตะนะครับยังขยับยึกยักใส่กันอยู่นะครับเจาะยางมาเอาเหล็กเพชรเตะไปเจาะยางหนักๆไปเลยนะครับไม่เล่นปอแปะแล้วนะครับยึกยึกเข้าไปเหล็กเพชรเอามาชกกับเจาะยางเอาเจาะยางมาเอาแลกเตะกันเยอะนะครับแลกเตะกันไปนะครับเตะโดนกระจับขอโทษขออภัยกันนะเตะมาเหล็กเพชรมหาชนยังยึกไปยึกมาอยู่เหล็กเพชรก็ยึกเหมือนกันนะครับยังเก่งๆกันอยู่ที่ไปยังเก่งๆกันอยู่นะครับทั้งคู่ก็ไม่กล้าผีผามากยึกยักอยู่ยึกยักอยู่เป็นเหล็กเพชรเดินบ้างนะครับเหล็กเพชรเตะมา มหาชนก็ยึกยักเหมือนกันมหาชนเพชรมหาชนนะครับ เพชรเจาะยางไป เหล็กเพชรขยับเข้ามาบ้างเหล็กเพชรขยับเข้ามาโอ้ถีบเลยนะครับมหาชน ถีบเขาเต็มๆเลย เจาะยางวืดไป ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร เอาเหล็กเพชรก็เตะไป เหล็กเพชรเตะครั้งวืดนะครับหมดยกที่หนึ่งนะครับ ยังเตะทักทายกันอยู่ ยังไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ ทีมงานก็แนะนำทางมวยให้ไปเรื่อยนะครับระหว่างพักยกมาดูยกที่สองกันเลยเอาต่างคนต่างเตะเลย เริ่มมาว่ากันเลยนะครับ ยัง ใช้สมาธิอยู่เตะวืดไป ใช้สมาธิหาวิธีเข้ามาอยู่เอาเหล็กเพชรก็เตะมาเจาะยางอยู่เตะโดนกระจับนะครับ เอามาชกก็เตะขึ้น เหล็กเพชรเจาะยางเจาะยางไป มหาชนเป็นฝ่ายเดินมาเจาะยางมาเหมือนกันมหาชนเอาต่างคนต่างเตะนะครับ แลกเตะกันเลย มหาชนเตะไปเหล็กเพชรเตะวืดไป เป็นมหาชนเดินบ้างยกนี้ มหาชนเตะไป เหล็กเพชรว่าไงยังยึกใส่กันอยู่ เหล็กทำท่าจะเตะเหมือนกันนะครับยึกกันอยู่กรรมการบอกว่าเตะกันได้แล้วอย่าไปยึกยักนะครับมันออกทีวีนะครับอ๋อเจาะยางมาเหล็กเพชรเหล็กเพชรที่มามหาชนเตะขึ้น กรรมการเตือนแล้วต้องลุยแล้วเหล็กเพชรเตะไปเตะสวนกันเลยต่างคนต่างเตะ มหาชนเตะไป ขยับไว้ไหม เหล็กเพชรเตะมามหาชนเตะขึ้น ยังไม่ได้ใช้หมัดใช้เข่ากันเลยนะยังยืนห่างกันอยู่เอาหมัดทุบไปเหล็กเพชรเตะมา มหาชนเตะขึ้น มหาชนเจาะยางวืดไป อ้าวเหล็กเพชรก็วืดเหมือนกันต่างคนต่างเหล็กเพชรเตะมาจับกันได้เตะคืนเหมือนกัน เหล็กเพชรบรรทุกมาแล้วก็วนไปเป็นมหาชนเดินไล่แล้วตอนนี้ มหาชนที่ไป เหล็กเพชรก็รอสวนมาเหล็กเพชรก็ถีบขึ้นเหมือนกัน เหล็กเพชรเจาะยางมา เจาะยางมาอีกครั้งหนึ่งเอา ตู้เตะก้านคอเลยนะครับเหล็กเพชรเอามหาชนเริ่ม เอาคืนแล้วครับอ๋อก่อนก็เสียงเข้าไปกรรมการแยกมา มหาชนเริ่มเอาคืนแล้วก็โดนเตะก้านคอไปแต่ยังไม่มีการอะไรเหล็กเพชรที่ไป มหาชนขยับเข้ามา เจาะยางไปเหล็กเพชรมหาชนมันสองไปโอ้ เริ่มออกหมัดกันได้แล้ว ยึกกันอยู่ มหาชนเตะไป เหล็กเพชรไม่ถอยแล้วครับรอสวนแล้วจ่อยางมาเหล็กเพชร มหาชนที่ไว้ มหาชนมาสองมาเตะมา ขอไปนะครับเป็นเหล็กเพชรนะครับ มหาชนเตะไป เหล็กเพชรก็เตะวืดไป ถีบไว้แล้วก็วนลงไปมหาชนก็จะเข้ามา ยึกยักอย่างถีบไปเลย เอาเหล็กเพชรเตะมามหาชนยับยับ ถีบไว้ เตะวืดไปโอ้โดนเตะสวนเลยนะครับมหาชนเตะไปอีกครั้งหนึ่งเลย หมดยกที่สองนะครับ เริ่มออกอาวุธกันแล้วยกสามนี้ต้อง ได้เห็นของดีแล้วนะครับต้องออกอาวุธกันหนักๆแล้วทีนี้นะครับ เพราะว่าตอนยกที่สามเลยนะครับ เริ่มเห็นอาวุธกันแล้วนะครับ กรรมการชนะชนวนไปก่อนกรรมการบอกลุย ยกสามนะครับเตะไปเหล็กเพชรมหาชนเดินเข้าไป มหาชนจะย่าง ทีไป เอามหาชนมาสองมือไปเหล็กเพชรกอดไว้หาจังหวะแทงเขาเอาต่างคนต่างแทงแทงเข้าไป มหาชนแทงเขาเข้าไป เวียงว่านแทงเขาเข้าไป แทงเขาเข้าไปเหล็กเพชรไอ้มหาชน แทงอีกครั้งหนึ่งวงในดูเหมือนจะมหาชนทำได้ก็หลุดดิ้นหรือว่าเอาแทงเขาเข้าไปนะครับ มาเหล็กเพชรไม่อยากเล่นวงในนะครับ มหาชนเริ่มจะเข้าไปเหล็กเพชรเตะไว้เหล็กเพชรมันสองมาอู้ศอกขึ้นเลยกันมหาชนแทงเขาเข้าไปเอาล็อกเขาดันหน้าไว้ดันหน้าไว้แทงเขาเข้าไปเอาหมุนลงมา หมุนมาได้ครั้งนึงแทงเขามหาชนแทงเขาเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้แทงเขาไปสะดุ้งเลยนะครับแทงเขายัดเข้าไป แทงเขายัดเข้าไปโอ้สุดเลยนะครับโอ้โดนเข่าชุดเดียวนะ โอ้เข่าโหดเลยนะครับ เล่นเอาจนดิ้นไม่หลุดเลยนะครับ สุดไปเลยกรรมการนับอยู่กรรมการนับ ยังสู้อยู่เอามหาชนมหาชนแทงเข้าไปแทงเข้าไปโอ้เพชรมหาชนเอา กรรมการยุติการชกไปเลยนะครับโอ้ ไฟแรกคาใจไฟสองคาที่เร็วโดนศอกก่อนนะครับล็อกคอไว้เอาด้านหน้าไปแทงเขาเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้เล่นเอาตัวโก่งสะดุ้งไปเลยนะครับโดนดอกนี้ซัดเข้าไปเต็มๆแล้วโอ้ดอกสุดท้ายยัดไส้เข้าไปล้มฟุบไปเลย โอ้เข่าโหดจริงเลยนะครับ ได้กอดคอชีพใส่ครั้งเดียวดูยก ครั้งที่สองนะครับกรรมการไม่นับเลยยุติการชกไปเลยนะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับบัตรมาโดนศอกสวนไปล็อกหน้าได้เพชรมหาชนแทงเขาเข้าไปโอ้แทงเขาเป็นชุดเลยนะครับ เด็กเพชรนี่ดิ้นไม่หลุดนะครับต้องเต้นอย่างเดียวเต้นตัวโกงไปเลยนะครับโอ้โหยัดไส้เต็มๆ ถึงกับ ฟุบเลย จากนั้นไม่พลาดละเดินเข้าไปแทงเขาอีก2ดอก จบเกมเลยกรรมการเห็นอาการไม่ดียุติการชกไปเลยนะครับ โอ้ก็ มารับการชูมือนะครับ เพชรมหาชนส.เจริญวุฒินะครับ มาชูมือกรรมการชูมือให้เป็น ชนะน็อกไปในยกที่3แล้วก็คาดเข็มขัดแชมป์ไปนะครับ ในรุ่น 120 ปอนด์ที่ว่างลงนะครับ ก็ยินดีกับเพชรมหาชนส.เจริญวุฒินะครับเป็นกำลังใจให้เหล็กเพชรสดบินหลายิมนะครับโอ้ ได้เข็มขัดแชมป์นะครับ เพชรมหาชน ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับ คาดเข็มขัดอย่างเท่เลยนะครับ เพชรมหาชนส.เจริญวุฒินะครับ